ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมังงะจ้ามังงะนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะมาอ่านมังงะต่อจาก คราวที่แล้วเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น EP 6 นะคะ แอดจะ อ่านถึง EP 10 นะคะ โอเคค่ะ เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะแอดลืมบอกว่าแอดอ่านเรื่องกระต่ายน้อยของประธานหมาป่านะคะ ไปเริ่มกันเลย รุ่นพี่หาน เหยาเหยาของเราน่ารัก สักขนาดนี้รุ่นพี่จะไม่เก็บเอาไปพิจารณาหน่อยหรอคะ หลินชีเธอพูดอะไรไร้สาระอะไรของเธอ พวกเธอสองคนเลิกเล่นกันได้แล้ว เดี๋ยวลูกค้า เข้ามาจะ ติ้งตอง ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ คึกคักดีนี่ เป็นเขาได้ไง เขามาที่นี่ทำไม ทำไมท่าทีการบริการของที่นี่เป็นแบบนี้งั้นเหรอ เหยาเหยา เช็ดหน้า เช็ดหน้า รวบรวมความกล้า คุณผู้ชาย รับอะไรดีคะ กาแฟสด ลาซิด แอดอันนี้แอดอ่านไม่ออกนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ลาซิด1แก้วไม่ใส่น้ำตาล จับ คุณ ชุดสาวใช้ เข้ากับเธอมาก เลยนี่ ครั้งหน้าลองใส่ชุดกระต่ายสาวบ้างเป็นไง หลินเหยาลูกค้าสั่งออเดอร์เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟสด บาชิน1แก้วค่ะ เหยาเหยาฉันใส่ยาถ่ายลงไปในนี้ให้ไอ้หมอนั่น ถ่ายจนขาลากไปเลย คิคิ เสียงเบา เธอมี ของแบบนี้ได้ไง ถ้าเขา แก้แค้นเราขึ้นมาจะทำยังไง ไม่เป็นไร พอถึงตอนนั้นเราก็ชิ่งหนีซะเลย กล้ากล้ากลัวกลัว กาแฟของคุณค่ะคุณผู้ชาย นั่งลง ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ได้หรอกนะคะคุณผู้ชาย ฉันนั่งไม่ได้ค่ะ บอกให้นั่งก็นั่งสิ ดื่มเลย ดื่มเข้าไป เลย เธอดื่ม อะไรนะ ให้ฉันดื่ม แต่ว่าข้างในนั้นมันมียา คือฉันไม่ชอบดื่มกาแฟค่ะ ไม่ชอบเหรอ หรือว่าไม่กล้า อย่าบอกนะว่าเขาจะรู้ว่าในกาแฟมียาอยู่ อาอี้ คุณอยู่ที่นี่เองเหรอ เธอสะกดรอยตามฉัน หล่อนใช่ไหม นางผู้หญิงชั่วที่ยั่วแฟนฉันน่ะ ฮะ ไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่แล้วอาอี้จะให้หล่อนมานั่งเสนอหน้าอยู่ตรงนี้ทำไม แถมยังให้หล่อนดื่มกาแฟซะด้วย บอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ใช่คุณชายเฉินค่ะ คุณ บอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ใช่คุณชายเฉินค่ะ คุณช่วยรีบอธิบายให้เธอเข้าใจหน่อยเถอะค่ะ ยังมีหน้าอะไรต้องอธิบายอีก ก็แกน่ะแหละที่อ่อยอาอี้ของฉัน คุณลูกค้าครับ เธอเป็นพนักงานของผม บังเอิญไปนั่งตรงนั้นแค่ครู่เดียว ส่วนกาแฟคุณผู้ชายท่านนี้เป็นคนสั่งเองครับ หากคุณยังไม่หยุดสร้างความวุ่นวาย ผมจะแจ้งความทันที แกเป็นใครถึงกล้ามาพูดแบบนี้กับฉัน อ้าย ก็แค่นอนด้วยกันครั้งเดียวคิดว่าตัวเองมีตัวตนแล้วเหรอ ไปอย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก ฮะ หลุนเหยามานี่ หลุนเหยาเธอรู้จักเขาเหรอ ฉัน จับ เธออยากตายหรือไง กล้ายั่วผู้ชายต่อหน้าฉัน ถ้าไม่อยากให้ร้านกาแฟคุณต้องเจ๊ง ก็ไปกับฉันซะดีๆ พูดเบาๆ หลุนเหยาผู้ชายคนนี้เป็นใครแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับเธอ รุ่นพี่คะ พอดีฉันมีธุระนิดหน่อยขอตัวก่อนนะคะ นายเฉินเว่ยอี้คนนี้รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ปลดไม่ออก หลินยี่ หลินซี ขออภัยนะคะตะกี้แอดอ่านผิด หลินซี ช่วยปลดตะขอให้ฉันหน่อยสิ ลูก โอ้ เย็นมากอะหลินซีเธอไปทำอะไรมาเนี่ย เฉินเว่ยอี้ ตกใจ คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง หลุนเหยาเธอยังจำได้ไหมว่าฉันเคยพูดอะไรกับเธอไว้บ้าง ถ้าเธอไม่ให้คำตอบฉันภายใน3 วัน เธอจะต้องชดใช้ คุณจะทำอะไร หลินซี รุ่นพี่หาน ฉันล็อกประตูแล้วใครก็เข้ามาไม่ได้ทั้งนั้น อ้อนวอนสุดชีวิต ขอร้องละค่ะ อย่าทำอะไรตรงนี้ เธอไม่อยากเชื่อฟังคำสั่งของฉัน งั้นฉันจะทำให้เธอได้รู้ผลของมัน ถอด หาว เยอะเยอะขออันนี้อะไร เหยาเหยาเธอล็อกประตูทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น หลุนเหยาเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มีเสียงแปลกๆออกมาจากข้างในด้วย ผู้ชายคนเมื่อกี้หายไปแล้วหรือว่า เปิด แกทำอะไรเขาไอ้ชั่ว รุ่นพี่หานคะ ผู้ชายคนนี้คือแฟนฉันค่ะ อะไรนี่ นี่มันเรื่องจริงเหรอ ไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือไง ถ้าได้ยินแล้วก็หลบไปซะ ตอนนี้คุณพอใจหรือยัง เฮ้อ เธออย่าคิดว่าตัวเองสำคัญนักเลย ในสายตาฉันเธอก็แค่สาวใช้คนหนึ่งที่มีความเซ็กซี่ก็เท่านั้นเอง เท่านั้น นี่เขาเห็นฉันเป็นแค่สาวใช้เท่านั้นเหรอ ตกลงฉันไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจกันแน่เนี่ย ใส่ซะ ทำไมเธออยากให้คนขับรถเชยชมชุดที่เธอใส่ตอนนี้เหรอ ด้วยเหรอ ด้วยหรือไง นี่คุณ ฉันรู้แล้ว ถ้ากล้าแอบมองผู้หญิงของฉันแค่หางตา จะควักลูกตานายออกมาและโยนให้หมากินซะ ใส่ได้พอดีเลย เขาตั้งใจซื้อมาให้ฉันเหรอ ไม่หรอกมั้ง ตาบ้านี่ไม่มีทางทำเรื่องแบบไหนแบบนี้หรอก แบบนี้แน่ คุณจะพาฉันไปไหน ฉันจะกลับบ้าน ถ้าอยากกลับ เธอก็ต้องกระโดดออกไปเองสิ ไอ้คนเลว ที่นี่มันคือที่ไหน ฉันยังมีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อย ทางที่ดีเธอควรจะรอฉันอยู่ที่ นี่ดีๆ ห้ามหนีไปไหน สวัสดีครับคุณ หลุน ผมคือพ่อบ้านเจียงชิง ผมจะพาคุณไปที่ห้องของคุณนะครับ ห้องของฉันขนาดนี้ เรื่องนี้ก็เตรียมไว้ด้วยเหรอเนี่ย เฉินเทียนอี้เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ คิดไม่ออก แล้วคฤหาสน์หลังนี้อีก ทำไมฉันมีความรู้สึก แปลกๆ รู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่ เชิญทางนี้ครับคุณหลุน ห้องสวยมากๆเลยอะ ทำไมห้องนี้กับห้องที่ฉันจินตนาการไว้เหมือนกันเลยล่ะ ฉันขอถามหน่อยนะคะ เฉิงเว่ยอี้เขาเป็นใคร กันแน่ แล้วทำไมเขาถึงต้องพาฉันมาที่นี่ด้วยคะ คุณหลุนสบายใจได้ครับ คุณชายไม่ใช่คนไม่ดีอะไร อันที่จริงเขา พ่อบ้านเฉินฟิง เฉินเผิง อย่าพูดมาก เป็นไงบ้างพอใจกับห้องนี้ไหม ก็พอได้ นะคะ แต่ ที่คุณพาฉันมาที่นี่คุณมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ จุดประสงค์ของฉัน มันยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ ผู้หญิงที่สวยกว่าฉันมีตั้งเยอะแยะ ทำไมคุณจะต้องมายุ่งกับผู้หญิงที่มีสามีแล้วด้วยคะ ด้วยล่ะคะ ผู้หญิงที่มีสามีแล้วแต่ ยกครั้งแรกให้กับผู้ชายที่ไม่รู้จัก เธอยังมีหน้ามาเรียกตัวเองว่าผู้หญิงที่มีสามีแล้วเหรอ นั่นมันเป็นเพราะว่า ฉันหิวแล้วไปทำอาหารให้ฉันทานหน่อย ให้ฉันไปทำอาหาร คุณมีสาวใช้เยอะแยะไม่ใช้ ทำไมต้อง ให้ฉันทำด้วย แล้วเธอคิดว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไรล่ะ รีบไปทำ รีบไป หรือว่าจะให้ฉัน ไปทำอาหารครับ โอ้ sorry นะคะ รีบไป หรือว่าเธอจะไปทำอาหารครับ หรือว่าเธอจะทำ อาหารครับ ไปห้องครัวตามคำสั่ง อีตาบ้าใช้ประโยชน์จากร่างกายของฉันแล้วยังจะใช้แรงงานฉันอีก โทรศัพท์ฉันลืมไว้ที่ร้านกาแฟ ตอนนี้หลินซีคงเป็นห่วงฉันมากๆแน่ ใช้โทรศัพท์นี้โทรไปหาหลินซีหน่อยดีกว่า เหยาเหยาเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้หมอนั่นลักพาตัวเธอไปใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ฉันจะแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย อย่าเพิ่งแจ้งความ เธอก็เห็นแล้วนี่ เฉินเว่ยอี้ไม่ใช่คนธรรมดา ถ้าขืนไปแจ้งความจับเขา แล้วเขาจะเอาคืนเราเพิ่มเป็น2เท่า เราต้องตายแน่ๆ แล้วงั้นเธอจะทำยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงตอนนี้ฉันปลอดภัยดี ฉันจะบอกให้เธอนะ เฉินอี้ฉีคนนี้จะต้องเป็นโรคจิตนิดๆแน่เลย ชอบผู้หญิงที่มีสามีแล้ว แล้วก็สาวใช้
หลุนยี่เธอเบื่อการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วใช่ไหม รอยยิ้มแห่งความเมตตา เฮ้ย เอา sorry ค่ะ sorry มันพูดในใจนะคะแล้วมันเป็นเสียงผู้หญิงด้วย
เฮ้ย ไอ้บ้านี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนะคะก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ